สวัสดีครับผมวันนี้มากับไก่300นะฮะ
วันนี้เราจะไปบอกวิธีการแอบที่เนียนที่สุด
เน้นที่สุดด้วยนะ
<laughs> ไม่ต้องเล่นเนี่ยนอนอย่างเดียวพอฮะแอบ
I know same safe
แอบอย่างเดียวครับแอบทั้งวี่ทั้งวันฮะอาจจะมีเสียงแม่เดินมานะครับแป๊บนึงเสียงทะลุแม่เข้ามา
เสียงทะลุแม่ครับ
เดี๋ยวปิดเสียงที่นี่กันเดี๋ยวเสียงมันเข้าเดี๋ยวค่อยเปิด
Now you know me.
วันนี้เราก็ไปนอนอย่างเดียวฮะช่วงนี้พักผ่อนกินข้าวนะฮะ
ช่วงนี้มันร้อนนะอย่าไปออกกำลังกายเยอะ
ถ้าตานี้มันไม่รู้นะมันต้องโดดลงกับเราแน่
เออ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  you know same same.
เตรียม
อืม
เฮ้ยไอ้สองตัวนั้นมาว่ะ
อีกแล้วเหรอ นายยูโนมีอ่ะ
ไอ้สองตัวนั้น จะลงถูกป่ะเนี่ย ลงได้ป่ะเนี่ย
ได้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 
เฮ้ย
ใครทักกูมาอีกวะโอ้โหเต็มเลย
เฮ้ยเฮีย
เต็มเลยไก่เต็มเลย
เอาให้ถึงนะเอาให้ถึงนะ เอาให้ถึง
เออ
เฮ้ยมันไม่เลย
ไม่วนได้วนได้กูวนได้ อ้าว
นอน
เออไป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 นอน
นอน นอน
นอนแล้วนอนแล้ว มึงก็เถิบมาหน่อยดิ
ไม่เดี๋ยวมันจะเฟี้ยงระเบิดข้ามมา
Are you know me?
อ่า เชื่อเลยฮะนอนรอทั้งวี่ทั้งวัน
<laughs>
เฮ้ย วงแรกเราต้องเข้าวงว่ะ
Are you know me? นิดเดียวเข้านิดเดียวไก่ไม่ต้องแม่ไก่ รอให้มันยิงกันให้ล้มก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปก็ได้ จะไปบ้านเกิดมึงไหม
ไกลกันแล้วนะ
มันก็ ไปแถวนี้ก่อนก็ได้มั้งกูจะมีคนดักอยู่ดิ
ภารกิจก็เป็นอันเสร็จ นอนรออย่างเดียวนอนรออย่างเดียว
อืม สบายเคิร์ดเคิร์ด ยิงกันให้พอนะ จะนอนรอความสำเร็จ
มึงเปิดใหม่ไว้ป่ะไอเกม
ในเกมเปิดแต่ในไม่ในเกมไม่ได้เปิดแต่ในไลฟ์เปิด เปิดแค่ฟังมันว่ามันจะพูดอะไรแค่นั้นเอง แต่มึงไปไกลเกินไปปะ
ก็ไม่เห็นเราอยู่ดี แต่ถ้ามัน นาน
จึง
ว่าแล้ว ว่ามันรู้แหละมันน่าจะรู้
ไม่รู้หรอกมันระเบิดเพื่อนข้างล่างมั้ง สวัสดีครับผมคนที่เข้ามาดูใน stream นะฮะผมก็ตอนนี้นอนรอความสำเร็จอย่างเดียวนะฮะภารกิจโดดร่มขอบคุณครับผม มากับไก่300นะฮะ มา มากระโดดหลังลงหลังคา แสนห้าสามครั้ง
อ่ะ
ไอตัวนี้เกี่ยวเหรอ
ใช่ปะ
ไม่ใช่เว้ย
ใช่ว่ะใช่ว่ะ
ใช่ใช่เหรอ
ใช่ว่ะไอ้กลุ่มนั้นแหละ ไอ้กลุ่มแบบปี
<laughs>
ที่มึงไปตะโกนเรียกมันอ่ะ
เออ
ไม่ตะโกนเรียกมันทำไม
<laughs> ไอ้เหี้ยยังอยู่อีกเหรอ
มันจะมาให้ได้เหรอ
ก็มาสิครับ ก็มาสิครับก็มาสิครับ
มันไปหาระเบิดมาแน่มึงคอยดู แต่มันกลับมาแน่
ก็มาสิครับกูไม่กลัว ก็อยากเจอ
โอ้ กินข้าวใกล้จะหมดแล้วครับ
<laughs>
ทำไมเมื่อกี้ทำไมมันไม่ได้คิวใช่ป่ะ มันอาจจะไม่เห็นกูหรือเปล่า
น่าจะมั้ง
มันไม่ไปไหนเลยมันรออยู่เนี่ย
ก็วงไงวงยังอยู่นี่ไงมันไม่ไปไหนหรอก
หรือใครที่ดู stream มึงอยู่เล่นในเกมนี้ด้วย
ว่าน่าจะลงคนละแมป ลงไม่ทันหรอก
มันอาจจะลงพอดีเปล่า
กูไม่รู้ว่า ตั้งดีเลย์ไว้เยอะอยู่นะ <coughs> ตอนเนี้ย
มาแล้ว
Season เนี้ยตั้งดีเลย์ไว้เยอะอยู่อะ
มาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้ว มันไปหาระเบิดเยอะ
มึงก็ไปหาระเบิดไปหาระเบิด ครั้งที่แล้วตาเดียวเองที่มันโยนมานั่นเอง แต่ยังไงมึงก็มาชุบทันพอดีอะ
คราวนี้มันก็เช็คให้รอบคอบไง เห็นปะที่มันกระโดดลง
มันยิงก็ฝั่งอื่นอยู่ เราไม่ใช่สายบวกไงเราเป็นสายซุ่ม Now you know me.
มันต้องใช้หูฟังดีแน่เลยมันได้ยินเสียงเวลาเราหมุนอะ อีกตัวหนึ่งน่าจะวิ่งไปเขา
50ตัวแล้ว
อีกตัวหนึ่งน่าจะวิ่งไปบนเขา
เอารถมาขู่ด้วยเป็นไงล่ะ ผมว่าหมดยังอะ
ยัง นั่นไง ยิงบนภูเขาเนี่ย ยิงอยู่ตรงนู้นอ่ะบ้านนู้นอ่ะ
บ้านนานู่นน่ะ ที่มาก็แหละ
มันจะไปหาเรา
ไม่ใช่ตรง ถ้าตรงนี้ไม่มีแล้วเราจะได้ลงไปเก็บกล่องไงเก็บของที่เล็กน้อย
แต่จุดที่มันลง มามันก็อยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม
โอ้ย มึงดูฝั่งนู้นไว้นะ airdrop จะร่วงแถวเนี้ยแหละ โอ้โห นอนรอเป็น หาเลือกมุมดีๆนะฮะ นอนกันสองฝั่ง หรือนอนกลางก็ได้แล้วแต่
ผมหมอกลง
คลิปนี้เราทำ
หมอกลงด้วย
มา ดียอดยอดเยี่ยม ลงปะ
มีตีนมามีตีนมาได้ยินปะ
เห็นแล้ว วิ่งเข้าบ้านแล้ว
หมอกจางๆและควันไฟ สองตัว มาตรงมาเพิ่ม มาเพิ่ม หมอกจางๆและควันไฟ
อ้าวมันยังมีคนอยู่นี่หว่า เอาหมอกมาแล้วว่ะ มีรถไหมอ่ะ ไม่มีนะ
ไม่มี
จะวิ่งทันเหรอ ของก็ไม่มี
ก็รอก็ได้ไม่เป็นไรหรอกมันยัง วงแรกมันไม่เจ็บหรอก พอวิ่งไปยังไงมันก็มีตัวอยู่ตรงนี้ไง มันได้โดนสอย
ดูแป๊บ
แล้วจะกระโดดลงต้องกระโดดลงข้างหลัง มันมีปืนด้วยไง ถ้ากระโดดลงต้องโดดลงตรงตอนนี้นะเว้ยเพราะหมอกมันหนาอยู่ตอนเนี้ย
เราวิ่งเลยใช่ป่ะ ไปเลยป่ะ
เออไปดิ วิ่งไปทางบ้านนู้นอ่ะบ้านที่มันยิงกันตอนแรกก็แหละ วิ่งออกไปเลยมึงจะเข้ามาทำไมอีก
เออ ได้ยาอยู่
วิ่งออกเลย
วิ่งออกเลยเหรอ
เออวิ่งเข้าโซนวงเลย
ไม่ทันแล้วเนี่ย
กูวิ่งมาแล้วน่ะ วงอยู่ข้างหน้าเองเนี่ยใกล้ๆนี่เองเนี่ย เนี่ยได้เนี่ยกูเข้าวงเลย เออ หมอกด้วยแหละกูวิ่งได้ไง มึงวิ่งเข้ามาแล้วก็ปั๊มนอนปั๊มยาเลย
ไม่มียา
เอาก็ไปที่มองบอกว่ามึงได้ยามาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
มึงก็ต้องหาแล้ว
ไม่ได้ยาได้แต่ปืนพกมา กับลูกซอง
เดี๋ยวปะเกงบอกว่ามึงได้ยามา
ได้ยาเปล่าดูดิ
ไม่ได้ไม่มี เฮ้ย
บ้านเล็กบ้านใหญ่ก็ไม่มี
มีสามห่อเอง สามห่อ
สามห่อ
เออกูได้ห่อหนึ่งทอง
มีลูกสุดเขียวปะ
ไม่มีมี20ใส่ไปแล้ว
ใช้ปืนไอ้นั่นน่ะ ปืนพกไอ้นั่นน่ะ
กูใช้ปืนสั้นอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
กูเจอยา
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
ให้กูเก็บกูใช้ยาก่อน5 อัน
เอ้ามึงก็ใช้แบบดิกูไม่ได้เอายามา
โอ้ รอดแล้วกู
กระเป๋าสองข้างบนเนอะ
ได้แล้ว ใครใช้ยา
กูเนี่ย กูเจอเมื่อกี้เนี่ย ข้างบนมีอะไร
โอ้ย ข้างบนมียาเดี๋ยวใช้ก่อนเลย
อะไร วงไกลไปไกลไป วงมาแล้ว
ไปแล้วใจเย็นพวก จับ โอ้โห
โอ้โห
ตายกูตายตายวงกูอ่ะ
เก็บปืนวิ่งนะอย่าลืม
ได้เก็บปืนวิ่งอยู่
โอ้ยวงแม่งโคตรเร็วเลยเฮียหยุดแล้วเฮ้ยไม่หยุดอ่ะ
โอ้กูจะหมดเลือดแล้ว เราจะได้อันดับที่10พอดีหรือเปล่า <laughs> เคยถือ
ไม่รู้ว่ะ
โอ้ ไม่ไหวแล้วเนี่ย หรือจะไหววะ
ก็กดตัวมันวิ่งไปเลยกูก็กดตัวนั้นวิ่งไปเลย
คน อ่า
มันเห็นเราปะวะ
อ้าว
มันเห็นปะวะ
เราเหรอมันเห็นป่ะ
เฮ้ยมีตัวข้างหลังตัวข้างหลังตัวนึง ไม่ใช่นี่หว่า
จะถึงปะเนี่ยดู
มึงจะถึงไหมเนี่ยกูพันยาหมดแล้วนะ
ไงกูไม่ถึงก็ต้องถึงแหละ ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละอีกนิดเดียว
มียาน้ำด้วยดิเฮีย
เฮ้ยมันมีรถถังที่อะไรแถวนี้วะ เออกูใกล้จะไม่ทันแล้วอีกนิดเดียว ข้างหน้าแล้วใจเย็นพวก วิ่งต่อไป เอ้ยข้างหน้าแล้วถึงแล้ว เฮ้ยเนี่ย เออ ไม่ไหวแล้ว
มึงก็ถึงแต่มึงต้องทุบกูแน่
กูนอนรอแล้ว
ๆเออนอนรอเลย
เขาก็ไม่ถึงอ่ะ วิ่งถึงไหมน่ะ
ไม่รู้ว่ะ
ไม่ถึง เร็วเร็วเร็วกระโดดมาเร็วเร็วเร็ว
ฮึบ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 ได้เลยเว้ยยาวเลย
นอนนอนนอนลงนอนลง
นอนลงกำห้าอะไรย้ำมี เอายาบ้านหน้า โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งต้องข้ามฝั่งด้วยสัตว์เรือมีไหมเนี่ย
เฮ้ยแต่อันดับ10แล้วไม่ต้องกลัว
ระเบิดตัวตายเลยไหมล่ะกูมีระเบิดอยู่เงาหรือปะเงาปะ
แมวแมวแมว
เนี่ยบ้านหน้าเนี่ยมันจะมีป่ะ แต่เรือเนี่ยที่ปัญหาคือ
เอาทางชีวิตไปก่อน เฮีย ฝั่งนู้นเลยเหรอ
เออดิ
ไกลเกินไปเปล่า
จะนั่นน่ะ ปัญหาคือได้เรือแล้วมึงต้องลอดใต้สะพานอีกอ่ะ เสือก กูว่ามีดักทัวร์ นั่นไงบ้านขวามี น็อกไปมึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิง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 หลังมันยิงมัน
ยิงห้าอะไรได้อะ
เอายิงไม่ได้เนี่ยมันยืนอยู่เนี่ย
กูยิงยังไงได้กูมองไม่เห็นกูไม่มีสโคป
เออเนี่ยมันอยู่เนี่ย
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยมันอยู่นั่นน่ะมึงแต่ตัวกูอยู่นี่เฮียกูอยู่ฝั่งนี้
ตรงไหน
กูบอกให้วิ่งไปฝั่งนี้ฝั่งนี้มึงก็วิ่งไปฝั่งนู้นทำไมเอ้า
ตัวมันเป็นบอทธรรมดามันไม่
เออรู้แล้วกูอยู่ฝั่งนี้มึงไปอยู่ฝั่งนู้น วิ่งบ้านซ้ายนี่มึงวิ่งไปบ้านขวานู่นน่ะ
เรียบร้อยตาย
ก็มึงวิ่งไปฝั่งนู้นนะกูวิ่งไปฝั่งนี้กูก็บอกว่าฝั่งนี้ฝั่งนี้เอาเรือ
โอ้ย ตายป่ะ
มันตายแล้ว
เออ
กูก็วิ่งไปฝั่งนี้ฝั่งนี้มึงวิ่งไปฝั่งนู้น
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นปัญหาคือไม่เป็นไรเนี่ย โหลดกระสุนใหม่ไหม
ขอบคุณที่กดติดตามนะคะ
ขอบคุณที่กดติดตามนะครับ ยาก็ไม่มี เออ ดีจริงๆวงก็มาไอ้ตัด ตายแม่ง
เรียบร้อย
สู้ๆนะ
ขอบคุณครับผม เอ้าระเบิดยังไม่ทันนั่นเลยตายก่อน
ระเบิดยังไม่ทันระเบิดเลยตายแล้ว
เนี่ยขึ้นอีกแล้วเนี่ยอะไรวะ
ขึ้นไอ้นั่นไหนนะใช่ป่ะ
เออ เพิ่มเพื่อนตลอดเลยให้เพิ่มเพื่อนทั้งที่มึงก็กูเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะ
ของไม่ขึ้นไม่เพิ่มไม่เหมือน
ดูใน stream กูแล้วกัน โอเคครับผมอาจจะต้องจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะไงก็ขอบคุณนะครับผมนี่คือ การเอาตัวรอดนะครับผม
สายซุ่มสายซุ่ม
วิธีการเอาตัวรอดแล้วก็ อยู่ไปได้ไงก็ไม่รู้ อยากเล่นด้วย
ไอ้นั่น
อยากเล่นด้วยเหรอครับผมต้องถามไก่300นะฮะว่าไก่300จะให้เล่นหรือเปล่า